สวัสดีครับผมช่างเหมาครับผม ก็ กลับมาเจอกันช่วงเย็นๆครับเย็นนี้มากินข้าวด้วยกันแล้วกัน นะครับก็ไม่มีอะไรมาก ฝากติดติดตามด้วยนะครับช่องช่างเหมา Channel นะครับช่างเหมาคนประคำนะครับกินข้าวด้วยกันวันนี้มีเมนูจะมาแนะนำนะครับ นี่เลย นะครับ เขาเรียกอะไรไตปลาแห้งนะครับ ไตปลาคั่วนะครับ เป็นเมนูที่ อร่อยมากนะครับ อืม กินกับผักกินกับพริกสดนะครับ ก็อร่อยเหมือนกัน นะครับ เตรียมผักมาด้วยวันนี้ผักชีล้วนๆนะครับ อืม อืม แนะนำเลยครับ อันนี้ไตปลาไตปลาคั่วครับผม อร่อยมาก อยากจะให้ ลองไปหามาทานกันนะครับ อร่อยจริงๆ เพิ่งเคยกินครั้งแรกนี่แหละ นะครับพอดี คนที่บ้านเขาซื้อมาฝาก นะครับเขาไปธุระมานะครับก็ กินข้าวด้วยกันนะครับ ถ้าคุณยังไม่พร้อมแต่ผมขอพร้อมก่อนแล้วกัน นะครับ มาพร้อมกับไข่เจียวครับ ข้าวผัดคู่กับไข่เจียวไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่าแต่อร่อยครับ นะครับก็ ลองไปหาซื้อกันครับผมไตปลาคั่ว นะครับไตปลาคั่วนะครับเลนอีโอ นะครับ กล้องอาจจะ ไม่ค่อยชัดเนาะ อาจจะกลับทางเพราะว่าวันนี้ก็ อยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวก็อร่อย นะครับ ใครยังไม่กินก็ มาด้วยกันครับ อร่อยมาก นะครับ ผักชีครับ เดี๋ยวบ้านผมเขาเรียกผักชีลาว นะครับ อยากจะ ก็ ลองไปหามาทานครับผม ไตปลาคั่วครับผม ของ เลนอีโอนะครับ เดี๋ยวยังไงใครสนใจก็ นะครับ หลังเครื่องขาย นะครับ ก็ อันนี้รู้สึกจะเป็นกระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม อันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ นะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เจ้าของก็เลยนะครับ พอดีซื้อมากินแล้ว รสชาติอร่อย ถูกปาก เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับผม นะครับก็ ผักเยอะมากเลยน่าจะกินไม่หมด นะครับ ตามภาษาบ้านๆเนาะ ก็ อร่อยจริงๆครับ ถ้าเขามีสูตรขอซื้อสูตรมาเลย ครับพริกสด อร่อยจริงๆ ไตปลาคั่วครับ อืม เพิ่งเคยกินครั้งแรก สำหรับคนที่สนใจก็ลองไปสั่งดู นะครับ กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ หมูแก้มกับผักไม่ต้องห่วงเลย เข้ากันมาก เผ็ดพอดี นะฮะ เขาทำรสชาติออกมาได้ พอดีเลยครับเผ็ด แต่ผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ตามด้วยพริกสดเลย ถึงใจดี อร่อยมากครับ กินจนไม่อยากจะวางช้อนเลย ผักเยอะอาจจะกินไม่หมด ครับ อร่อย เย็นๆอย่างนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะ มากินข้าวนะครับ อร่อยจริงครับ ลองมาหาทานดูครับผม นะครับ ไตปลาคั่ว เลินอีโอนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม ช่องของช่างเหมาด้วยนะครับ YouTube Channel นะครับช่างเหมาคนประคำ นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้อิ่มแล้ว อร่อยจนไม่อยากจะหยุด ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า